อยุธยา เอฟ ซี ต้องกำใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการอยุธยาแฟนโซนอีกหนึ่งสัปดาห์ครับหนึ่งสัปดาห์ผ่านพ้นไปแล้วครับมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายนะครับมีทั้งเรื่องที่น่ายินดีและเรื่องที่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้นครับเริ่มจากเรื่องน่ายินดีก่อนกันละกันนะครับ เรื่องน่ายินดีเรื่องแรกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมรักของผมครับสามารถคว้าแชมป์คาร์ลิ่งคัพมาครองได้หนึ่งถ้วยแล้วครับสำหรับปีนี้ฟังดูอาจไม่เกี่ยวกันเท่าไหร่นะครับแต่แค่อยากจะบอกเฉยๆครับว่าผมเป็นแฟนแมนยูครับ <laughs> ส่วน เรื่องที่สองครับสำหรับเรื่องน่ายินดีครับนั่นก็คือนักรบกรุงศรีของเราครับอยุธยา เอฟ ซี ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนปากัดนักสู้จากเมืองแปดริ้วฉะเชิงเทรา เอฟ ซี ครับแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะไปได้อย่างสบายเท้าเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับจากการยิงของเจ้าพ่อลูกนิ่งของเราครับเจ้าเนสศิวพงษ์เจริญศิลป์ทั้งสองลูกเลยครับเรียกว่าสัปดาห์ที่แล้วนำเสนอบทสัมภาษณ์ไปก็ได้เรื่องเลยครับโชว์ฟรีคิกกันให้ดูแบบจังๆเลยส่วนเรื่องที่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้นครับนั่นก็คืออุสมานเซนีครับผู้รักษาประตูมือเกาของเราได้รับบาดเจ็บจากแมตช์นั้นครับทำให้เอ็นหัวเข่าอักเสบนะครับเรียกว่าอาจจะต้องพักยาวถึงสามสัปดาห์เลยทีเดียวครับแต่ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเรามีผู้รักษาประตูมือสองและมือสามสำรองอยู่แล้วครับเรียกว่าฝีมือก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับเรียกว่าพอฝากความหวังได้ว่าอย่างนั้นเถอะอีกสามสัปดาห์ครับก็ขออวยพรให้อุสมานเซนีหายเจ็บเร็วๆกันแล้วกันนะครับแฟนๆชาวเย่ เอฟ ซี เขารอดู การเซฟลูกสวยๆจากอุสมานอยู่นะครับเรียกเขาเรียกว่าส่งแรงใจไปให้อุสมานหายเจ็บไวๆกลับมาเล่นให้เราได้เร็วๆก็แล้วกันนะครับสัปดาห์นี้ครับ ในขณะที่เรา on air อยู่นี้นะครับการแข่งขันระหว่างอยุธยา เอฟ ซี กับสระบุรี เอฟ ซี ก็คงแข่งขันกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อวานนี้นะครับวันที่ หก มีนาคมนะครับหลายคนก็คงทราบผลการแข่งขันไปแล้วแหละนะครับแต่ว่าไฮไลท์การแข่งขันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรานำมาให้ดูกันในสัปดาห์หน้ากันแล้วกันครับแต่ว่าสัปดาห์นี้ครับกับ Star of the Week สัปดาห์นี้ครับเรามารู้จักกับ อานาวินจูจีนแห่งอยุธยา เอฟ ซี ครับหลายคนงงครับถ้าดูตั้งแต่เทปแรกจะรู้ครับว่าผมพูดถึงใครเขาคนนี้คือเจ้าเอกเอกราชทรัพย์ทิพย์เจ้าของหมายเลขยี่สิบนั่นเองครับมาทำความรู้จักกับเขาครับว่าเขาคนนี้เอ่อขออภัยครับเขาคนนี้เป็นใครมาจากไหนและจับพลัดจับผลูยังไงครับถึงมาอยู่อยุธยา เอฟ ซี ได้เดี๋ยวเราไปพบกับเขาครับเอกราชทรัพย์ทิพย์กับ Star of the Week
สวัสดีครับผมชื่อนายกราชทรัพย์ทิพย์ครับชื่อเล่นชื่อเอกครับสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบครับ เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายครับ
แต่เป็นคนและไม่ใช่คนเป็นนักรบจากแดนสกา
เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุกี่ขวบ
จำความได้ก็เล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ ยังเล็กๆอยู่เล่นเรียนอยู่อนุบาลนะครับ แล้วก็มาเล่น ฟุตบอลให้กับโรงเรียนท่าเรือนิตยานุกูลเมื่อมัธยมต้นครับแล้วก็ช่วงมสามมสองและมสามครับแล้วก็เล่นมัธยมปลายมห้าและมหกครับ แล้วก็มาเล่นให้มหาวิทยาลัยราชภัฏวลัยลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับตอนอยู่ปีสองปีสามและปีสี่ครับกีฬามหาลัยครับ
ว่าเด็กน้อยคนนี้ คือนักรบจากแดน สกา ชีวิตอันท้าทายเกิดมาบนโลกใบนี้การแข่งขันก็สูงเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีนั่นจึงผูกไหวฟ้าให้พบเจอแต่สิ่งดีๆและขอให้ตัวผม
สำหรับฟุตบอลอาชีพเล่นให้กับอยุธยา เอฟ ซี เป็นสโมสรแรกครับ
เข้ามาได้เข้ามาได้ยังไง
เข้ามาโดย ทราบข่าวจากอินเทอร์เน็ตครับว่ามีการเปิดคัด ตัวฟุตบอลใหม่ ในฤดูกาลนี้ก็เลยสนใจแล้วก็เห็นเป็นบ้านเกิดของเราด้วยเลยอยากมาเล่นให้อยุธยา เอฟ ซี ด้วยครับเลยลองเข้ามาคัดดูครับ
มาปัตติเยมาปฏิเทเทนามาปัตติยามาปฏิทาปฏิโทมาปัตติเยมาปฏิเทเทนานักรบจากแดนสกาพาความให้หายกับผู้คน
ให้ฝากความมั่นใจถึงแฟนๆอยุธยา เอฟ ซี หน่อยว่าฤดูกาลนี้เราจะทำยังไง
อยากฝากความมั่นใจว่าพวกเราทุกคนกำลังตั้งใจซ้อมนะครับแต่ในบางครั้งก็อาจจะมีผิดพลาดอยาก ขอโทษกับแฟนบอลด้วยแล้วก็อยากให้เชื่อมั่นว่าพวกเราทุกคนตั้งใจซ้อมทำทุกอย่างเพื่อชาวอยุธยา เอฟ ซี อย่างที่ชาวอยุธยา เอฟ ซี แฟนคลับทุกคน ให้ความหวังและความตั้งใจที่มาร่วมด้วยช่วยกันเชียร์ครับพวกเราทุกคนฝากความหวังขอแรงขอแรงใจกับ แฟนฟุตบอลทุกคนด้วยครับ